ตรีรัก on the way
ป้าบุ๋มป้าบุ๋มวันนี้จะพาไป on the way ที่ไหนกันคะ
วันนี้นะป้าจะพาไปที่นี่จ้ะ Brown Canyon นะจ๊ะอยู่ที่เพชรบุรี เรื่องของเรื่องเนี่ยนะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพจ้ะ เดินทางเนี่ยนะก็แค่ประมาณ2ชั่วโมงแค่นั้นเองแต่ถ้ารถติดนะจ๊ะก็ตัวใครตัวมันละกันนะจ๊ะจะบอกให้ คือเรื่องของเรื่องร้านเนี้ยอยู่แถวนี่ค่ะทับคางนะเขาย้อยซึ่ง ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่และเป็นร้านอาหารเนี่ยสไตล์ยุโรปและมีคาเฟ่ด้วยได้ข่าวว่าเขาว่ามีที่พักด้วยนะจ๊ะก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะไปพักผ่อน ในช่วงวันหยุดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่อันนี้เหมาะเลยนะจ๊ะเรื่องของเรื่องนะคะคือร้านนี้นะคะเป็นร้านของรุ่นน้องผมเองค่ะเป็นรุ่นน้องที่ LA ก็เดี๋ยวไปถึงที่นั่นแล้วเดี๋ยวผมจะพาชมสถานที่แล้วกันนะจ๊ะว่าน่าสนใจแค่ไหน สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มตรีรักอีกแล้วนะคะกับรายการตรีรัก on the way ค่ะเห็นไหมนี่วันนี้นะคะบุ๋มมา on the way ถึงเพชรบุรีเลยนะคะไกลค่ะรอบนี้มาไกลนะคะและตอนนี้นี่บุ๋มมาถึงที่นี่แล้วนะคะนี่เห็นไหมคะนี่ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Brown Canyon นะคะอยู่ที่ทับคางเขาย้อยนั่นเองค่ะคาเฟ่ของเขานะคะเมนูกาแฟไม่ธรรมดาเลยค่ะ
นี่ไม่ธรรมดานะเว้ย
เพราะว่าเขามีโรงคั่วกาแฟเป็นของเขาเอง ทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกเมล็ดกาแฟได้อย่างหลากหลาย คอกาแฟเนี่ยต้องถูกใจแน่ๆเลยนะคะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมงั้นตามบุ๋มมาเลยดีกว่านะคะไปพบกับน้องเจ้าของร้านเขากันค่ะ ของโปรดป้า พิซซ่า ฮาวายเอียน พิซซ่า ของโปรดค่ะโปรดทุกอย่าง ขอใช้นี่ละกันใช้ส้อม นี่ต้องชีส ขอเริ่มที่ชีสจ๋าชีสเลยนะคะ ปุ่ม นี่ชีสอย่างหนาเลยคือเป็นพิซซ่าแป้งแบบว่า แป้งบางแบบ หนานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ชีสเยอะโคตร
I love cheese.
ชอบอย่างนี้เลยค่ะชีสหนามาก สำหรับคนที่ชอบทานชีสนะคะ บุ๋มชอบค่ะ นี่ ดูบรรยากาศในร้านสิคะสวยไหม โปร่งกว้างแล้วเห็นไหมคะ มีลูกค้า มาเรื่อยๆเลยนะคะในช่วงเวลาตอนนี้บ่ายๆเย็นๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเนี่ยที่นี่ ชื่อร้านว่า Brown Canyon นะคะ เดี๋ยวก็ไปฟังเจ้าของอธิบายนะคะว่าชื่อมาจากที่ไหน โอ้ยของโปรดแฮมชิ้นใหญ่ด้วย โอ้ ดูสิ รู้ไหมคะนี่คืออะไรไม่เคยชิมที่ไหนมาก่อนเลยนะคะสูตรของที่นี่เท่านั้นนะคะ คือ ชาไทยมะพร้าวสดค่ะ โอ้ยดูสิคะ เป็นชิ้นๆเลยโอ้ คนก่อนคนก่อน คนก่อนโอ้ดูสิ ไม่อยากให้มะพร้าวลงไปเลยเพราะเป็นคนชอบทานมะพร้าวมาก เดี๋ยวมาชิมก่อนละ โอ้โห หอม หอมหวานมันและมีกลิ่นมะพร้าวแบบ ขึ้นมาเลยอ่ะ แบบ แล้วก็ยังมีความเป็นแบบชาไทยแล้วติดลิ้นอันเนี้ยถูกต้อง มะพร้าวโคตรอ่อนเลยค่ะ ที่ดู เนื้อมะพร้าวกับชาไทย คนที่ไม่เคยลองต้องลองเลยนะคะเฉพาะที่นี่ที่นั้น ที่นี่เท่านั้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้องนี่ไงคะหนูเน่ เอาตายแล้วติดไมค์ให้หนูเน่ก่อนมาติดไมค์ให้พี่เน่ก่อนเร็ว
ค่ะได้ค่ะ
เอาตรงไหนเนี่ยเอา
ได้เลย เดี๋ยวเสียงไม่ชัด <laughs> โอเค
<laughs> ใกล้คอเลยนะใกล้คอเลยนี่
ได้ค่ะ
อันนี้นะคะขอแนะนำนะคะหนูเน่นะคะเจ้าของร้านนะคะ คือเรารู้จักกันมาตั้งแต่หนูเน่ไปเรียนต่อที่ USC เนอะนะ
ค่ะ TLA
TLA ต่อโทที่นั่นแล้วก็ไปต่อโทอีกอันหนึ่งที่อังกฤษ
ใช่
ใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยคือรู้จักกันเพราะว่าหนูเนตเนี่ยมารับจ็อบพิเศษนะคะระหว่างเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือมา
ค่ะ รับจอบ ใช
dog walker เนอะ
่ เราเป็นคนชอบหมามาก ใช่ แล้วก็
pet lover เหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็รู้จักพี่บุ๋มแล้วพี่บุ๋มก็ทำธุรกิจนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ที่นู่น
ไปช่วยก็ทำงานแหละ
ทำงานจริงจังเลยเนอะอะไรเงี้ย
<laughs> ทำงานจริงจังทำงานจริงจังเพราะพี่บุ๋มเป็นคนจริงจังมาก
มา walk หมาเนอะแล้วก็อะไรนะ ไปเฝ้าหมาแมวที่บ้านก็คือเขาเรียกว่า
อืม ใช
pet sitter
่ ค่ะ pet sitter
dog walker นะคะเนี่ยเราก็เลยสนิทกันตั้งแต่
dog walker ค่ะ ใช่
สมัยนู้นเลย พี่รู้ว่าหนูมาเปิด
อ่า
ร้านกาแฟที่นี่
ค่ะ ใช
คืออยากจะรู้ว่าคุณน้องนึกยังไงคะมาอยู่เพชรบุรีฮะสาเหตุ
่ สาเหตุเหรอคะจริงๆเพราะว่ามีโรงงานอยู่ค่ะ
สาเหตุ อ่า
เริ่มต้นเนี่ยเราทำงานเป็นโรงงานเปิดทำเครื่องเป่าขวดพลาสติกส่งออกค่ะ
อ๋อมีหน้า
เริ่มต้นจากตรงนั้นเป็น
ก็คืออยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วแล้วเราค่อยๆซื้อที่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็
เขาเรียกขยายอาณาจักร
ขยายอาณาจักร
ขอถามหน่อยสิว่า หนูได้ไอเดียนะทำตรงนี้อย่างไรหรือสมาชิกในครอบครัวคนไหนที่เป็นคนเริ่มต้น
จริงๆเริ่มต้นไม่ได้มีอะไรเลยก็คือ
อ่า
อยากตอนแรกคุณพ่อค่ะ
อ่า
มีไอเดียเยอะจริงๆเขาอยากจะมีคาเฟ่ไว้ตอนแก่เนาะแล้วก็มีคนมานั่งกินกาแฟด้วยกัน happy
อืม อ่า เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนว่างั้นเถอะ
happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็เลยเป็นที่มาของสร้าง
อืม
คาเฟ่อันนี้แหละ
อืม
แต่นี้เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกก็ได้ว่า
อ่ะ มา
มีอะไรบ้าง
ตามไปค่ะตามไปอ่ะไปข้างนอกไปข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ต้องมีคนสงสัยชื่อก่อน
อ่า
ชื่อไปมายังไง
คือ พี่อยากจะบอกเหมือนกันเลยนะคะว่า คือไอแคนยอนเนี่ยพี่รู้จัก แต่อยากจะรู้ว่า
ใช่ แล้ว Brown Canyon คืออะไร
บราวมันมาจากไหนคะคุณน้องฮะ
โอเค มีติ่งนิดนึง คือแคนยอนก็เป็นลักษณะ
อ่า
คล้ายๆหินที่มันเป็นชั้นๆ
อ่า
ดูสวยงาม แต่ถ้า
ไออย่างนั้นน่ะเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
ไอ้นั่นน่ะนะนั่นน่ะอ๋ออ่ะลงไปดูมา
ลองไปดูลองไปดู ค่ะ
เฮ้ยสวยอ่ะดูสิอ่ะดูสิเนี่ยอุ้ยตายมีที่อะไรเนี่ย
มีเต็นท์ให้นั่ง
เออ
ชิลๆยามเย็น
อันนี้คือสาเหตุใช่ไหมคะว่ามาจากชื่อ
Brown Canyon
โลโก้คือ Brown Canyon ก็คือว่ามันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมหนู
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอ้ใช่เหมือนนะมันมีโค้งไปโค้งมาเหมือนกับ
อ่า
หุบเขา
อ่า
เนอะเนี่ยเออเนี่ยเออเห็นละแล้วก็มันเป็น
ใช่ แต่มันก็เป็นแบบขนาดย่อม <laughs> แคนยอนขนาดย่อมมาแคนยอน
ขนาดย่อมสีน้ำตาล อ๋ออันนี้คือที่มานะคะของคำว่า
ที่มาของชื่อ
Brown Canyon นะคะก็คือแต่พี่ก็สงสัยว่าไอ้ Brown Canyon เนี่ยนะคะโอเคเข้าใจละ
อ่า เข้าใจแล้ว แต่โลโก้
แต่ภาพโลโก้คุณน้องไก่งวงเนี่ยนะมัน ไม่เข้ากับBrown Canyon เลยนะคะคือถ้าอยู่เนี่ยคงจะเดี้ยงอะนะคะทำไมอะคะคุณน้อง
ทำไมไก่งวงถึงไปอยู่ในว่ายน้ำไม่ใช่
เออ
<laughs> คือด้วยความที่ อยากได้สัญลักษณ์อะไรที่แปลกๆค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูไก่งวงอ่ะไปดูไก่ อ่ะคุณพ่อหนูใช่ไหม
อ่าใช่คุณพ่อก็นึกขึ้นมาว่าเอออะไรที่มันเป็นสัตว์ที่แปลกแล้วก็อยากเลี้ยงน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกก็
นึกขึ้นมา
มีไก่งวงแล้วก็เลยต้องไปเอาไก่งวงมาเลี้ยงจริงๆ
ไหนอะ
<laughs> เราจะมีแต่โลโก้ไม่ได้เราจะมีแต่โลโก้ไม่ได้เราต้องมีของจริง
คุณพ่อแปลก คือสรุปว่าคือตามใจฉันใช่ไหมคุณพ่อนี่คืออารมณ์ตามใจฉัน
ค่ะ ใช่ก็เอาอันนั้นมาผสมอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นโลโก้ของเรา
อันนี้ เนี่ย ใช่ไหมเป็นโลโก้และนั่นอุ้ยตายตกใจหมดและนั่นคือ
<laughs> ไก่งวง
กับไก่แจ้ด้วยป่ะลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อมีสองไก่นะคะ
มีสองไก่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอเคแล้วอยากมาไงตรงไหนต่อคะ
อ่ะ อ๋อแล้วก็เอ๊ะที่นี่เราเป็นคาเฟ่อย่างเดียวแต่ว่าเราคั่วกาแฟเองด้วยอ่า
โอ้นี่ไงอ่ะที่บอกตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเปิดรายการแล้วนะคะว่าที่เนี่ยเขา
ค่ะ
เมนูกาแฟเขาไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเขามี ห้องคั่วกาแฟเป็นของตัวเองแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าบุ๋มเนี่ยก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ามันหน้าตายังไงเพราะว่าเรื่องนั้นหนูเนี่ยพี่ก็เพิ่งมาเปิดร้านกาแฟเล็กๆนะได้อาทิตย์2อาทิตย์เองพี่ก็เลยสนใจอยากจะเห็นนะไอ้เครื่องเนี่ยที่คั่วกาแฟเป็นยังไงใช่ไหมคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะมาขอความรู้นิดหน่อยกับบาริสต้าของคุณน้องนะคะอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้นิดๆหน่อยๆนะคะ
อ่า ได้เลยค่ะ <laughs> ยินดี
งั้นเราไปกันเลยดีกว่านะ
ค่ะ
มาไหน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 อยู่ไหนจ๊ะเนี่ยเหรอ
ค่ะ ใช่ ห้องเล็กๆห้องเล็กๆค่ะโอเค
ห้องเล็กๆอ่ะ สวัสดีค่ะอันนี้คือ
เชิญค่ะ อ่า
น้อง
มือคั่วกาแฟของเรา
อ๋อมือหอมมาก
<laughs> ชื่อคุณบาสค่ะคุณบาสจะเป็นบาริสต้าแล้วก็เป็น
หนูบาสชื่อบาส
ค่ะคุณบาส
อ่ะ
ช่วย
หนูบาสนะคะอ่ะหนูบาสทักทายหน่อยค่ะกติรัก on the way นะคะนี่
ค่ะอันนี้คือเครื่องคั่วของเรา
หนู ใหญ่ยักษ์อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ก็จริงๆเรียกว่าก็เป็นขนาดกลางแหละเขา
อันนี้คือขนาดกลางเหรอคะ
คั่วได้ทีละ3 กิโลค่ะ
อ๋อ3 กิโล 3 กิโลคือประมาณแบบนี้เหรอ
อ่า ใช่ค่ะประมาณ
อันนี้เหรอลูก
เนี่ยได้แค่เนี้ยคือ3 กิโล
บาสอ๋อ
เสร็จแล้วก็แต่ละรอบเนี่ย
และ
ก็ไม่เกิน15นาทีก็เสร็จแล้วแต่ว่า
เดี๋ยว ไม่เกิน15 นาทีก็เสร็จแล้วเนี่ยอันเนี้ยพี่ไม่เข้าใจเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ basic เล็กๆน้อยๆนะที่มันจะมีเมล็ดกาแฟอะไรนะคั่วอ่อนคั่ว
มีคั่วอ่อนคั่วกลาง
กลางคั่วเข้ม
คั่วเข้ม
ถ้าหนูบอก 15 นาทีเนี่ยมันจะได้
ค่ะ
คั่วไหนอะ
จริงๆเนี่ย
เป็นคั่วเข้ม
คั่ว คั่วเข้มเนี่ยก็จะใช้เวลานานหน่อยแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนผสมกันระหว่างความร้อนมันจะมีเซตอุณหภูมิได้
อ่า อ่า อ๋อ
เซตความดันแล้วก็เซตระยะเวลาแต่เราก็ต้องดู
อ่า
ตัวเม็ดด้วยอ่า
คั่วเข้มอยู่ครับ
คั่วเข้มอยู่
อ่า
ครับผมคั่วเข้มก็จะมีระดับสีประมาณเนี้ยครับ
จะสีเข้มเข้ม
จะไหม้หน่อย ครับผมคาเฟอีนจะน้อยครับน้อยสุด
คาเฟอีนจะน้อยสุดอ๋อนี่เพิ่งเคยรู้นะเนี่ยคั่วเข้มคือกาคาเฟอีนจะ
อืม เพิ่งรู้ใช่ไหม
แต่รสชาติมันจะขมมันจะเข้มข้นกว่าครับ
น้อยสุด ขม อ๋อเข้มข้น
ครับผม
เพราะว่าเดิมกาแฟสีมันเป็นอย่างนี้
อ๋อแบบนี้นี่เอง
<laughs> มันจะ เป็นสีออกอ่อนเลยค่ะครีมครีมเขียว
สีอ่อน โอ้ยนี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะ นี่ครั้งแรกในชีวิตของบุ๋มตรีรักเลยนะคะ ที่มาดูคุณน้องค่ะ
เครื่องคั่วกาแฟ
เครื่องนี้อ่าฮะราคาเท่าไหร่เด็กคุณน้องบอก
อ๋อ
แค่บอกกี่หลักก็พอลูกแค่บอกกี่หลัก
ก็หกหลักแหละค่ะ
หกหลักนะคะหกหลักนะคะ
ค่ะ
คือถ้าใครสนใจนะคะหกหลักนะคะ อันนี้คือไซส์ขนาด
ใครอยากได้เป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ย
เป็นงานอดิเรกนะคะหกหลักนะคะ
ก็หารับไปได
ซื้อรถ้มือสองได้เลยเนาะใช่ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็ได้เห็นตรงนี้แล้ว งั้นเดี๋ยวพาพี่ไปข้างในใช่ไหม
อ่า ใช่
อ่ะมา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 ข้างในแล้วนะคะอู้เย็นฉ่ำขนาดห้องนั้นนะคะ
เชิญ เหงื่อแตก
ร้อนมากขนาดแป๊บเดียว
<laughs> ค่ะ
นี่หนูถึงได้บอกใช่ไหมว่าต้องเปิดแอร์
ก็พี่มีแอร์ห้องคั่วกาแฟมีแอร์
ตายแน่เลยใช่ไหม ทีมงานแต่อุ้ยอันเนี้ยคิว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 
ค่ะ อ่า อ่า
อู้อันนี้ใช่ไหมลูกที่หนูบอกว่าอะไรนะไอ
โอ้ยโทษค่ะ
อะไรเนี่ยที่แบบเมล็ด
นี่อันนี้คือเนี่ยพอเราคั่วเสร็จแล้วคั่วเสร็จแล้วเราจะมี3ระดับก็คือคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มค่ะ
อ่ะ อันนี้ใช่ไหมลูก
ใช่สังเกตว่าคั่วอ่อนเขาก็จะแบบสีแบบ
อ่อน
อ่อนๆเลยพอคั่วเข้มเขาก็จะเริ่มสีเข้มขึ้นนิดนึงแต่คั่วเข้มเนี่ยคือเข้มแล้วก็มีน้ำมันออกมาเคลือบเม็ด
อ่ะ จ้ะ กินกาแฟไม่ค่อยเก่งพูดตรงพูดตรงๆนะแบบ
นึกถึงกาแฟเนาะ <laughs> คนที่นึกถึงกาแฟ
พี่เป็นคนไม่ใช่สาวกินกาแฟแต่เพิ่งจะมาหัดเนี่ย พอเปิดร้านกาแฟเองก็เลยที่แบบว่าอ่ะก็ต้องมาหัดเรียนรู้อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปตรงอะไรเนี่ยเครื่องใหญ่ๆเนี่ยมันคืออะไรลูก
<laughs> ใช่ ได้เลย พอเราคั่วกาแฟเสร็จแล้วเนี่ยคือเรามีเครื่องคั่วที่ดีแล้วเราก็ต้องมีเครื่องสกัดกาแฟเครื่องบดกาแฟที่ดีด้วยเพื่อที่จะดึงรสชาติของกาแฟออกมาให้ดีที่สุด
อ่ะ อ่ะ อันนั้นก็คือเครื่องคั่ว
เรียกว่าเครื่องคั่ว
เครื่องคั่วกาแฟและอันนี้คือ
ค่ะ อันนี้คือเครื่องสกัดกาแฟออกมา
สกัดกาแฟออกมา
อ่า ใช่เพราะว่าเหมือนกับคั่วบดตอนที่เราคั่วเสร็จมันเป็นเม็ดใช่ไหมคะ
อ่ะเป็นเม็ดอ่ะ
ทีนี้จะทำยังไงให้มันเป็นน้ำที่อร่อยล่ะ
อ่า
เราก็ต้องเอาเม็ดนั้นไปบดก่อน
อ๋อไอ้ที่เป็นผงผง
บดออกมาเป็นผง
ไอ้เครื่องนี้คือเครื่องบด
อันนี้คือเครื่องบด
และอันนี้คือเครื่อง
อันนี้คือเครื่องสกัด เราก็คือเอาเม็ดแอบที่กาแฟที่เราบดแล้วมาใส่อุปกรณ์เพื่อที่จะ
อ๋อ อ๋อ
ผ่านน้ำร้อนลงไปด้วยแรงดัน
อ๋อ
เพื่อให้มันสกัดกาแฟออกมาได้รสชาติและสีและ texture กลิ่นอะไรต่างๆ นั่นแหละค่ะ
คือที่ร้านพี่เนี่ยมันใช้แค่เครื่อง slow bar อันเล็กๆเองอะคือ
จริงๆมันก็เหมือนกันก็คือเป็นเทคนิคในการที่เราจะดึงรสกลิ่นของ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เมล็ดกาแฟออกมา จริงๆก็มีเมนู
ดูสิ
ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ ส่วนเมนูที่เรียกว่าเมนูยอดฮิตทั่วไปเราก็มี dirty อะไรอย่างเงี้ยมี
อ่ะ dirty อันนี้ใช่ไหม dirty dirty แล้วอะไรอีกลูก
ค่ะ ใช่แล้วก็เป็นแนวเขาเรียกว่าอะไรนะ อเมริกาโน่ที่มีหลายๆรสชาติอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดอยาก ทดสอบรสชาติกาแฟแท้ๆของเราเนี่ยก็ต้องทานกาแฟร้อนเช่นอเมริกาโน่ร้อนหรือเอสเปรสโซ่ร้อนก็จะได้รสชาติกาแฟ
อันนี้ก็คือ เมนูเด็ดของที่นี่
ใช่
คุณน้องเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ไอ้ที่ คุณน้องพาพี่เดินเดินเดินมากาแฟเนี่ยคือโซนตรงนี้เขาเรียกว่าโซนอะไรลูก
อ่ะตรงนี้คือโซนคาเฟ่ของเราค่ะคือเนื่องจากว่าเราก็จะ พัฒนาไปหลายๆส่วนนะคะ
คืออ่ะเดี๋ยวก่อนนะคือเก้าอี้สูงๆอย่างเงี้ยคือโซนคาเฟ่และที่ว่าโต๊ะนั่นก็คือโซนอาหารหรือเปล่าทานข้าว
มีร้านอาหารมีคาเฟ่ ค่ะ ก็ เรามีอาหารบริการด้วยใช่ค่ะ
มีอาหารด้วย อันนี้นะคะคือมาที่เดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นมีครบนะคะฮัลโหลนั่นใครเอ่ยคะโลโก้
เจ้าของที่แท้จริง
หลานนะคะ
ใช่ค่ะ
หลานสาวนะคะแบบโอ้โหดูสิโอ้ย
ก็คือเป็นลูกสาวของเนตรก็คือหลานสาวของคุณพ่อเนี่ยแหละ
อันนี้ใครเป็นคนถ่ายรูป
คุณตาเนี่ยแหละค่ะถ่าย
คุณพ่ออีกแล้วนะคะคุณพ่อนะพี่มีคำถามว่า
อืม
เนี่ยพอดีหนูทำคั่วกาแฟเองใช่ไหมแบบคั่วเมล็ดกาแฟเองเนี่ย
ค่ะ ใช่
แล้วหนูเนี่ยทำขายเฉพาะในร้านหรือว่าหนูขายเขาเรียกอะไรเมล็ดกาแฟด้วย
อ๋อก็ถ้าใครสนใจค่ะก็สามารถรับเมล็ดกาแฟของเราไปขายได้ด้วยเลยนี่ค่ะจะเป็น
อันไหนแบ่งสียังไงลูก
อันนี้ก็คือจะเป็นกาแฟคั่วอ่อน นะคะ
คั่วอ่อนจะเป็นถุงสีเงิน
ถุงสีเงินคำว่าคั่วอ่อนก็คือถ้าคนที่ทานกาแฟอยู่แล้วก็จะแนะนำเป็นแบบไปดริปไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะรสชาติเขาก็จะค่อนข้าง
ฟุตตี้ฟอล่านี่คือชื่อมาจากอะไร
เป็นแนว fruity ก็ taste ของเขา
อ๋อ
คือกาแฟแต่ละคั่วเนี่ยจะให้รส และกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างกัน
อันนี้หนูเติมเองหรือยังไง
อืม ไม่มันเป็นใช่
มาจากสายพันธุ์เมล็ดกาแฟ
มันเป็นธรรมชาติของเมล็ดกาแฟ
อ๋อของเขา อ๋อ
ใช่เพราะจริงๆเขาบอกว่าเมล็ดกาแฟมันก็คือผลไม้อย่างหนึ่ง
ชนิดหนึ่ง
ใช่เพราะฉะนั้นการคั่วอ่อนๆเนี่ยมันก็เหมือนกับยังคงรสชาติที่กลิ่นที่มันเป็นผลไม้หอมๆนิดๆอยู่ค่ะใช่
และสีทองอะลูก
สีทองอันนี้จะเป็นคั่วกลาง
หยิบถูก
เออ
หยิบถูก
สีทองชอบสีทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เงินเงินทองทองนะ
<laughs> สีทองใช่ใช่
อันนี้
ค่ะพอคั่วกลางปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มออกรสที่ชัดเจนขึ้นก็จะเป็นแบบคาราเมลนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
คาราเมล
อ่า
นะคะ และก็สีดำก็คือ
สีดำก็จะเป็นคั่วเข้ม
นี่ใช่ไหม
ค่ะ จริงๆถ้าใครชอบผสมนมเนี่ยก็คั่วกลางก็ผสมนมได้คั่วเข้มก็ผสมนมได้ค่ะ
Nutty French Toast ได้เลยนี่นะคะมีวางขายที่ Sister Farm Shop and Bristol ในกรุงเทพแล้วนะจ๊ะ
อืม ค่ะยินดีเลยใช่ค่ะ
นะโอเคเลย โอ้ยเย็นจริงๆชอบ
อินทำไมนะ
อ่ะ
พ่อ
ขาคุณพ่อขา
อุ้ยนี่ไง
นี่อ๋อเรื่องของเรื่องคุณพ่อเรียกกลับมาจะนี่ค่ะอวดปลาค่ะมีปลาค่ะนี่เป็นไง
ดูปลา
โอ้นี่คือปลาอะไรอ่ะ
เพียบ ปลาสวาย
เหมือนปลาดุกปะ
ปลาดุก เยอะมาก
โอ้
วายพ่อให้มันไปไกลๆเถอะกระเด็น
ตัวใหญ่อะ
จัดเต็ม
จัดเต็ม
คุณพ่อบอกว่ามีปลาบึก
50 โล
ขนาด50 โลคือตัวใหญ่เท่าคนเลยเนี่ยอยู่ในบ่อเนี้ย
เยอะเลยมาปล่อยไว้เยอะ
ใช่นี่คนออกแบบแหละ
อันนี้ คุณพ่อนะคะเอาเป็นว่านะคะ สถานที่นี้นะคะ สรุป คุณพ่อค่ะ
ใช
คุณพ่อทุกอย่างเลยนะคะที่เป็นคน
่ค่ะ ใช่เป็นคนคิด
คิดออกแบบลุย
เป็นคน ลงแรงเป็นคนเลือกเป็นคนหาจัดสรร
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนพี่จำไม่ได้ว่าที่หนูมาตรงนี้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยหนูมีธุรกิจอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะเป็นอะไรนะผลิต
ใช่
อะไรนะ
เครื่องจักรค่ะเป่าขวดพลาสติก
ผลิตเครื่องจักรแล้วคุณพ่อก็เริ่มซื้อ
ซื้อที่
ที่นะคะขยับขยายเป็นอาณาจักรของคุณพ่ออยู่ตรงนี้100 กว่าไร่อยู่ตรงนี้นะคะและที่หนูบอกว่าพี่บุ๋มมาได้ทุกเมื่อ
ใช่ ได้ค่ะยินดีต้อนรับสุด
<laughs> อันนี้แหละชอบตรงนี้แหละ อุ้ยแต่อากาศดีมากนะ
ๆก็จะเริ่มเย็นแล้วผิดจากเมื่อตอนกลางวันที่แบบร้อนมาก
ใช่ร้อนมากเลย
ใช่ก็มีน้ำค่ะเราก็ชอบน้ำมีน้ำมันก็จะทำให้อากาศ เย็นขึ้นอย่างเงี้ยใช่
เย็นขึ้นและที่นี่ก็คือใช้ไฟแบบโซลาร์เซลล์ใช่ไหมจ๊ะเนี่ยที่พี่สังเกตตามเสาอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ก็คือจะได้ประหยัดค่าไฟซึ่งแพง
ใช่แล้วก็ไฟเนื่องจากว่าแดดแถวนี้แรงเพราะฉะนั้นโซล่าเนี่ยค่ะช่วยได้
มากๆตรงนี้ โอ้เนาะ
<laughs> จัดไปเต็มๆ
โอ้ก็เก๋ดีเนาะ
ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นสีสวย
เดี๋ยวก่อนพี่ขอถามหน่อยอ่ะไอ้ที่เขาขุดเนี่ยเขาตั้งใจขุดให้มันดูเป็น แคนยอนหรือเปล่าอันเนี้ยเนี่ยไม่ใช่มันเป็น
อ่ะ
layer แบบนี้หนูหรือว่าธรรมชาติอันเนี้ยคือว่าจะถาม
คือความเป็นชั้นอย่างเงี้ยเขาเกิดขึ้นเอง
layer อ๋อเหรอ
เพราะว่าน้ำเนี่ย
ซอ
ค่ะมันจะขึ้นลงขึ้นลงไม่เท่ากันเขาก็จะเซาะเข้าไปไม่เท่ากัน
อ๋อ ไม่เพราะว่าตอนแรกเห็นไกลๆอ่ะพี่ไม่ค่อยรู้สึกหรอกเพราะว่าสายตาไม่ค่อยจะดีแต่เวลา
อืม <laughs>
แก่แล้วไงมันมีทั้งสั้นทั้งยาวทั้งเอียงมันอยู่ในลูกตาพี่เนี่ยจนทั้งเนี่ยมาเดินตรงเนี้ยแล้วพี่เห็นมันแตกต่างเป็น layer คือมันคล้าย่
ใช
แคนยอนจริงๆนะคะ
ใช่ก็เหมือนโดนเซาะในเวลาที่ต่างๆกันเขาก็เลยดูเหมือนจะเป็นชั้น
เดี๋ยวก่อนตรงเนี้ยหนูมีทั้งหมด3บ่อเลยลูก3 บ่อน้ำ
ใช่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นธรรมชาติเนี่ยบอกธรรมชาติอันนี้ขุดสองบ่อนี้ขุด
อ๋ออันนั้นทำธรรมชาติ อันนี้ขุดอันนี้ขุด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วหลังไหนใช่พี่พักผ่อนคืนนี้แล้วลูกจ๋า
หลังแรกเลย
หลังแรกนะคะ
ร่มรื่นค่ะ
มีกี่หลังนะลูก 1 2 3 4 5
มีหกค่ะ หกหลัง
6หลัง
ใช่
ตอนนี้ใช่ไหมคะที่มีบริการแล้วก็คือ6หลังนะคะ
แบบเล็กๆ <laughs> ใช่ค่ะ
และข้างหลังอะลูกคือห้องน้ำ
ใช่อันนั้นเป็นห้องน้ำที่คุณพ่อกล่าวว่าถ้ามีคนมาตกปลามีอะไรก็เข้าตรงนั้นได้
อ๋อโอเคนี้เราเดินทางนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
มา อุ้ยอันนี้คือต้น
ตรงนี้จะแบบอันนี้ไม่รู้กกหรืออะไรสักอย่างที่
พี่ก็ว่าน่าจะเป็นกกนะ
ตอนเด็กๆที่เราเคยเล่นกันอ่ะเนี่ยเคยเล่นในต้นเนี้ย แล้วที่เวลามันแก่อะมันก็จะปลิวเป็นเล็กๆผงเป็น
อ๋อ
เล็กๆนะคะ
ฟุ้ง
ระวังหล่นน้ำนะคะ <laughs> เสียว
ๆไม่เป็นไรว่ายน้ำ อุ้ยแต่เย็นดีเลยอ่ะเนี่ยดูลม
ๆใช่ใช่มันก็จะลมเย็น
เนี่ยดูสิ ผมปลิวโฆษณาแชมพูได้เลยนะคะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ดูดิ
ได้เฉพาะตอนเย็นนะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถ้าตอนกลางวันมาปลิวนี่ <laughs> อาจจะมีเหงื่อไปด้วย
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เนี่ยนะคะลมเย็นมากเลยนะคะโปรดสังเกต เห็นไหมคะโฆษณาแชมพูได้เลยนะคะ
<laughs>
กระแดะเนอะ มา
ได้
ที่พักของบุ๋มค่ะคืนนี้
โอเค
โอ้นี่อ๋อมีทีวี
เป็น เรียกว่า เล็กๆถึงบอกว่าแบบเล็กๆมินิมอลค่ะ
มินิมอลจริงๆนะ
พอได้ไหมคะเป็นเล็กๆของเรา
มินิมอลเล็กๆนะคะพูดตรงๆแบบอย่างน้อยๆแบบมาพักสักคืนสองคืนสบาย่ๆนะคะดูสิ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
มีแบบ
มาชม พระอาทิตย์ตกดินก็ได้ค่ะ
open view แต่แสงสวยนะคะตรงนี้โอ้ตายแล้วใช่ได้ใช่ได้คืนนี้บุ๋มจะนอนค้างที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบพี่อิ่มมากพี่อยากนอนเถือกละ
ได้ก็เดี๋ยววันนี้ให้พี่บุ๋มพักผ่อนได้เลยนะคะ
ฝากร้านนะคะว่าธุรกิจคุณน้องอันเนี้ยเปิดวันไหนอย่างไรอะไรละเอียดติดช่องทางการติดต่ออะไรบ้าง
<laughs> เล็กๆได้เลยค่ะก็ขออนุญาตฝาก Brown Canyon ไปด้วยนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook /BrownCanyonTH ค่ะเรามีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็ฝากที่พักเล็กๆเพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจสำหรับวันหยุดด้วยนะคะ
นะจ๊ะ
ค่ะนี่ให้พี่บุ๋มพักผ่อนก่อน
จ้ะจ้ะจ้ะเดี๋ยวพี่ขอเถือกก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะโอเคจ้ะ
โอเค ได้ค่ะ
ป่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณน้องค่ะ
ค่ะ <laughs> โอเคบ๊ายบาย
จ้ะจ้ะบ๊ายบายจ้ะขอบคุณนะคะหนูเนตร
พักผ่อนให้สนุกนะคะ
จ้าบาย ได้เวลาเถิดพักผ่อนแล้ว ใครที่อยากชิมกาแฟนะคะ รสชาติที่ถูกใจนะคะ ก็ต้องมาที่นี่เลยนะคะ Brown Canyon ค่ะ และไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวนะคะ ยังมีอาหารเมนูแตกต่างหลายอย่างและอร่อยมากมายเนี่ยบุ๋มชิมเรียบร้อยเห็นไหมคะบุ๋มอิ่มมากเลยแล้วก็มีของหวานด้วยนะคะ แล้วก็มีที่พักเล็กๆ สะดวกสบายเหมาะสำหรับ ครอบครัวนะคะที่มาแบบสุดสัปดาห์นะคะ วิวสวยๆ เก๋ๆเห็นไหมคะ ที่นี่ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะผมคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระดิ่งกิ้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 ง ให้กับตรีรัก on the way ของบุ๋มด้วยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ EP หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the
ตรีรัก on the way.